สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับ งวดประจำวันที่ 25 นะครับมกราคม 2567 นะครับผม ก็แนวทางของเรานะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้ก็มาในสายรูดนะครับใน 2 รอบเนาะสายเจาะไม่มานะครับผม หลุดไป 1 รอบนะครับลาวกาชาดผมให้ 2 กับ 8 ผลที่ออก 7 4 6 3 9 นะครับในรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆผ่านมา 8 3เราก็ไม่ได้เนาะ นะครับ หลัก 4 แล้วก็นิดนะครับ 8 4 2 4 แต่ก็ออก 4 6 ก็หลุดไปนะครับดาวโจนส์ VIP ให้ 4 กับ 8 ผลที่ออก 7 5 5 1 4 ของเรา 1 4 ไม่มีนะครับ เน้น 4 5 เหมือนกันแต่เขาออก 55 นะครับเนาะเฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ๆ สายรูดมานะครับใครรูดที่ 4 เข้าไปที่ 4 นะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับให้ 5 กับ 9 ผลที่ออก 6 3 9 0 6 นะครับเน้น 90 เน้น 90 ออก 09 นะครับ 50 ก็ให้แต่ออก 06 เนาะ 39 ไม่มีนะครับใครรูดที่ 9 นะครับ เข้าไปที่ 39 นะครับ ก็มาสายรูด 2 รอบนะครับ ก็มาสายรูดทั้ง 2 รอบนะครับผมเนาะหลุดไป 1 รอบก็ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเนาะเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับให้พี่สมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่ายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับ สำหรับแนวทางคืนนี้ลาวกาชาดนะครับรอบแรกของเรากาชาดผมให้ไปที่เลข 5 แล้วก็เลข 1 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 1 นะครับพี่ 13 14 19 นะครับ 53 54 59 3 ตัวนะครับ 519 นะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ได้เลข 4 กับเลข 0 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 0 01 05 07 นะครับ 40 45 47 นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 401 นะครับ อันนี้ดาวโจนส์ VIP นะครับผม นี่เลย ลาวกาชาดกับดาวโจนส์ VIP นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์ปกติคืนนี้ผมได้เลข 4 กับเลข 8 นะครับ เลข 4 กับเลข 8 รูดไปที่ 8 นะครับผม 82 85 89 42 45 49 นะครับ 3 ตัวนะครับ 482 นะครับผม นะครับแนวทางก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ปกตินะครับถ้าใดชื่นชอบในรอบไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆมีโชคทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ